ทายทักชาวลัคนาราศีตุลแม่มดSARAHขอเชิญองค์ครูเปิดพลังงาน 10 ใบที่น่าสนใจให้กับคุณตุลในช่วงครึ่งหลังของกรกฎาคม67 พลังงานเงินงานความรักมีพลังงานอะไรที่โดดเด่นบ้าง ขอบคุณรีวิวใหม่ๆนะคะใน EP ที่ผ่านไปนะ ในห้องรวมรีวิวนะคะ ช่องต่อต่อแม่มดSARAHนะ คุณลองไปอ่าน รีวิวแม่ดูในคลิปบนสุดที่แม่ปักไว้นะคะ คลิปแรกเลยนะ ก็อ่านสัก10รีวิวนะคะ จาก 800กว่ารีวิว คุณจะได้อยากรู้ความจริงอะไรก็เอารูปมาก็แล้วกันนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะใบแรกนะคะ ตัวแทนของคุณตุลนะใบแรก The Hermit นิ่ง คุณตุลกำลังคิดทบทวนเรื่องราวบางอย่างอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ก็ได้นะ การงานก็ได้นะคะ หรือถ้าในเรื่องของ relationship มีเกณฑ์ที่ใครบางคนจะจืดจางห่างหายเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม หรือเงียบใส่ก็ได้ เปลี่ยนหายไปไม่เหมือนเดิมนะคะ ใบที่2 Page of Swords พลังงานก่อนหน้าที่จะหายไปต้องมีปากเสียงกันก่อนนะ ถามหาความชัดเจนไหมถามหาว่าคือต้องมีเหตุให้ได้ต้องมีปากเสียงกันนะคะ ถามหาความจริงนะ ความชัดเจนนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะ ใบที่3 Ace of Cups มีใครบางคนไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ ชาวลัคนาราศีตุลทีนี้พอ Ace of Cups มาเนี่ย มันเป็นพลังงานที่จะต้องมีพลังงานซ้อนเข้ามา มีมือที่3เข้ามานะคะ ด้วยพลังงานทั้งหมดเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะต้องลุ่มลุ่มดอนดอนลับลับล่อล่อจืดจางห่างเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วชาวลัคนาราศีตุลน่าจะเพิ่งมาจับโปะได้ The Empress มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือคุณตุลอาจจะเขาเรียกว่า ไปจับโป๊ะได้ว่าคนที่คุณคบอยู่ เขาไปแอบออกนอกลู่นอกทางนอกแทร็กแล้วก็ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลคิดไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ควรรอไหมหรือ move on นะได้หมดนะ นี่คือพลังงานอ่านแบบรวมนะคะสองถ้วย หรือถ้าก่อนหน้านี้มีการเกิดขึ้นในพลังงานที่แม่มดพูดไป อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาทำให้ต้องเป็น Hermit คิด ควรให้โอกาสไหม ไปต่อหรือพอแค่นี้ นะ รอหรือไม่รอได้หมดนะคะ พลังงานมีเรื่องให้ได้ต้องคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ relationship Page of Cups Page of Cups Page of Swords คนที่เคยทำให้จุกให้เจ็บกลับมานะ แล้วก็โอกาสที่จะเป็นเด็กกว่านะคะ หรือนิสัยเป็นเด็กขาดความรับผิดชอบขาดความเป็นผู้นำนะ คนที่ทำให้เหนื่อยนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่ทำให้คุณชาวลัคนาราศีตุลเหนื่อยนะ Ace of Swords ในบางคนอาจจะยื่นคำขาดนะคะ ถ้าทำอีกก็คงจะไม่ให้โอกาสแล้ว หรือจบก็ได้นะ พลังงานมีความเด็ดขาด เพราะฉะนั้นคิดแล้วเด็ดขาดก็ได้นะคะ พลังงานใบที่ 7 ของคุณบ่งบอกถึงความคิดของชาวลัคนาราศีตุลว่า โอกาสไม่ไปต่อก็มีสูงอยู่นะ The World มีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป เราก็เปลี่ยนไปจากเขา เขาก็เปลี่ยนไปจากเรานะ พลังงานเหมือนกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ บางคนอาจจะไม่ไปต่อนะ บางคนอาจจะให้โอกาส อันนี้เป็นการอ่านแบบองค์รวม ถ้าชาวลัคนาราศีตุลอยากรู้ความจริงของคุณก็เอารูปมานะคะ ด้วยพลังงานทั้งหมดเนี่ย10ถ้วย คุณตุลบางคนที่ให้โอกาสเพราะต้องการรักษาครอบครัวเช่น ลูกยังเล็กนะคะ พันธะภาระนะหนี้สินทรัพย์สินบ้านรถนะคะ ค่าเลี้ยงดูได้หมดนะ แต่พลังงานชาวลัคนาราศีตุลเหนื่อยนะคะ แต่อาจจะต้องทำเพื่อลูก The Devil คุณเจอคนที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวน่ะนะก็ใจร้ายกับชาวลัคนาราศีตุลพอสมควร หรือคุณตุลเองเนี่ยแหละที่ไปดีลกับใครบางคนที่เขาเป็นทรงลักษณะของคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วยังไม่แห้งไม่ขาดก็ได้ แต่ด้วยพลังงานทั้งหมดเขาอาจจะคิดกับเราแค่ benefit ก็ต้องระวัง รักทางไกลแอปหาคู่นะคะรักจากโซเชียลนะ ด้วยพลังงานให้ระวังพลังงานของเด็กนะคะ มาขายขนมจีบบริหารเสน่ห์หรือคนที่คุณดิวด้วยอยู่ แล้วเขาไปบริหารเสน่ห์กับเด็กก็ได้นะอ่ะถามครูบาอาจารย์มีอะไรอยากเตือนสติ ชาวลัคนาราศีตุลเพราะนั้นพลังงานจบด้วย Devil กับ Hermit ก็ต้องคิดดีๆแหละนะคะ เพราะว่าพลังงาน Devil เนี่ย โอกาสประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมีสูงมากนะ ก็เป็นการเจ็บปวดหัวใจพอสมควรเพราะว่าอาจจะต้องอดทนเพื่อครอบครัว แต่ว่าตัวชาวลัคนาราศีตุลอาจจะไม่ได้อยากให้ความ เขาเรียกว่า ให้โอกาสดีกว่า แต่ว่าพอเห็นหน้าลูกแล้วก็อาจจะจำเป็นนะคะ ยังไงก็ตามแต่นะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกไงก็ คุณเอารูปมานะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลที่ดูคลิปนี้ผ่านพ้น บททดสอบนี้ไปให้ได้ แม่มดส่งพลังให้ ขอให้คุณตุลนะที่ดูคลิปนี้อยู่ เฮงเฮงปังปัง สมพรปากแม่มดSARAHนะ ขอให้คุณโชคดี โอมนมัสสิวะ